ONE Lumpinee 126 คู่ที่ 9 ระหว่างเสกสรรอขวัญเมืองพบกับเสือแบล็คทอพัน49 คู่นี้จะชกกันในพิกัด catchweight 140 ปอนด์เสกสรรอายุ 36 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังชนะคะแนนซอลินอู แพ้ TKO เอซ่าเทนพาว แล้วไฟต์ล่าสุดครับ แพ้คะแนนเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิม ส่วนเสือแบล็คอายุ 29 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรเท่ากัน 3 ฟอร์มหลังแพ้น็อกกุหลาบดำสจเปียกอุทัยแพ้คะแนนดิมิที่คอฟตุน แล้วไฟต์ล่าสุดครับชกกติกาคิกบ็อกซิ่งชนะคะแนนแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน ผมมองว่าไฟต์นี้เสือแบล็คเจองานที่ยากกว่าและหินกว่าไฟต์ที่แล้ว เพราะมีข้อแตกต่างกันอยู่หลายประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนกติกา ครั้งที่แล้วชกคิกบ็อกซิ่ง ครั้งนี้ชกกติกามวยไทย คู่ชกที่ต่างออกไป ครั้งที่แล้วเนี่ยเจอแสงอาทิตย์ ชิงการออกอาวุธทำให้เสือแบล็คเนี่ยมีเวลาคิดครับ ส่วนเสกสรรถึงตัวตั้งแต่เสียงระฆังดัง เดินบู๊ถอยหลังไม่เป็น มันจะไม่มีเวลาให้เสือแบล็คคิดเหมือนไฟต์ที่แล้ว รวมไปถึงการออกอาวุธของเสกสรรถึงจะไม่ได้หนักแรงมากนัก แต่เสกสรรออกอาวุธได้อย่างต่อเนื่อง ผมจึงมองว่าจุดนี้ครับเสกสรรมีโอกาสที่จะชนะเสือแบล็คได้มากกว่า